ออกรถแค่ห้าบาท ท่านจะได้อะไรกับรถคันนี้มั่งนะฮะวันนี้เจ๊อังเดี๋ยวพามาดูนะครับผม
เอา
นะ
แล้วทำไมตัวเองไม่พาไป
เออให้เจ๊ดีกว่าเจ๊เคยขับมานะ
อ่ะนะคะวันนี้เราจะพามาดูคันนี้เลยนะจ๊ะกับ
ใช่แล้ว
FORD RANGER
กระบะแคบสูงนะครับเครื่องยนต์
จ้า X
สองจุดสอง เอสแอล
ใช่
เอ็กซ์ คันนี้
นะคะ
ปี สองพันสิบเก้า
ใช่
ก่อนอื่นนะก่อนที่จะพาไปดูรถภายในภายนอก
นะคะ ค่ะ อ่ะฮะ
เรามาคุยกันก่อนว่ารถคันนี้เหมาะสมกับใครสถานะอะไรยังไงก่อนเจ๊
ใช่ค่ะ
อย่างที่บอกไปนะฮะว่ารถคันนี้เป็นสายพันธุ์แกร่ง
ออกอะไรบ้าง แกร่งแน่นอน
เป็นกระบะพันธุ์ดุพันธุ์แกร่ง
ใช่
ดูจากข้างหน้าเขาแล้วเนี่ยดำแดงอย่างนี้
ค่ะ
เหมาะกับสายลุยมากๆไม่ว่าท่านจะทำงานเกี่ยวกับวิศวกรหรือว่าท่านเป็นกับก่อสร้าง
ได้ ได้
ที่จะขนหนักอย่างนี้
แน่นอน
คือคันนี้ตอบโจทย์มากหรือว่าสายลุยไปเที่ยว
ค่ะ จ้า
เที่ยวแบบล่องแก่งหรือว่าจะไป
ใช่แบบเที่ยวแบบลุยๆอย่างเงี้ยไปได้
อ่ะ คือบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆครับผมกับ
ค่ะ
Ford Ranger คันนี้
แน่นอนนะจ๊ะหรือว่าจะเป็นชาวไร่ชาวนาอยากได้ขับเข้าไร่เข้าสวนอย่างนี้ก็เหมาะเลยคันนี้นะคะ
แล้ววันนี้ ใช่แล้ว รถคันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับมือหนึ่งราคา เจ็ดแสน เกือบ แปดแสน บาท
นะคันนี้
แต่เราไม่ขายคันนี้อย่าลืมนะฮะว่า สองพันสิบเก้า คือใหม่ยังใหม่ยังเหมือนมือหนึ่ง
ใช่ รถแค่สองปีเอง
รถแค่สองปีตอนนี้เรามาขายแค่ สี่แสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง
จ้ะ
นะครับเอ้าวันนี้เราจะพาไปดูภายนอกภายในว่าเป็นยังไงกันบ้างเจ๊ไป
แน่นอนนะคะนี่คันนี้เลยหลอด ชุดแต่งจัดเต็มเลยคันนี้นะคะกระจังหน้านี้เลยใส่ให้มาเลยเป็นแบบ
ครับ
Raptor นะคะกระจังหน้า Raptor นะมานะคะแล้วก็ไฟไฟหน้าของเรานี่จะเป็นแบบ
อืม
multi reflector นะคะหรือว่าแบบธรรมดา
อ่า ครับ
หลอดฮาโลเจนนั่นเองนะ
ใช่
นะคะพร้อมกับตัวนี้เลยครอบมาให้นะคะครอบไฟหน้า เป็นสีดำนะคะครอบมาแล้ว
ครับ
ไม่พอ แต่งมาให้ด้วยซุ้มล้อ
ซุ้มล้อ
ซุ้มล้อแบบหมุดนะคะ
โอ้โห
แล้วก็ นี่อีกหนึ่งอย่าง
ยังไง
แม็กเราเลยจ้า
อือหือ
แม็กไลท์หยดน้ำนะคะตัวนี้ก็ตัวยอดฮิตเหมือนกันนะพร้อมกับยางนี่เลยแม็กซิสมาให้
อ่ะ ครับ ขอบสิบหกนะฮะ
จ้า
โอ้โห
ดุดุกันเลยคันนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นแก้มข้างก็จะเป็นพลาสติกนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็กระจกมองข้างก็จะเป็นพลาสติกสีดำนะ
อืม
มือจับของเรา ก็ครอบมาให้แล้วนะคะครอบดำมาให้นะตรงนี้นะคะ
อืมไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่าจะจะมือล่อยโดนลอยโดนลอยแมวอะไรอย่างนี้
ใช ใช่แล้วนะคะนี่สติกเกอร์ Ranger ติดมาให้แล้วเรียบร้อย
สวยงามอ่ะผมชอบอ่ะ
นี่เลย ที่สำคัญเลยคันนี้นะคะเปลี่ยนมาให้แล้ว
ครับ โอ้โห
กับกันชนท้ายเหล็ก
คือ ฟังนะ
จ้ะ
คือเดิมๆอ่ะเลื่อนไปดูคันนั้นก็คุณก๊อฟ
ใช่
หันไปดู Ford Ranger คันนั้นอันนั้นคือบอกกันเลยว่าเดิมๆก็ก็แกร่งอยู่แล้ว
อันนี้รถเราเอง ใช่นะคะ
แล้วทีนี้เรามาเปลี่ยนตรงนี้ให้นะฮะ
ใช่
คือเคาะดูเป็นเหล็กนะครับผมท่านผู้ชมนะเป็นเหล็กทั้งดุ้นเลย
หลายตังเลยนะตัวเนี้ย
แล้วจะมี option ฟังก์ชันเยอะๆเดี๋ยวผมไปทำให้ดู
ใช่นะคะสำหรับคันนี้นะคะมีที่ลากจูงมาให้ด้วยนะคะก็ นอกจากนี้ไม่พอ คันนี้ยัง มีไฟนี่ไฟถอย เวลาถอยนะคะ ก็จะมีไฟส่องสว่างเพิ่มมาให้ด้วยนะคะ นี่เลย อ่ะพอแล้วท็อฟฟี่ <laughs> นะ อ่ะสำหรับไฟตัวนี้นะคะ ก็ครอบดำมาให้นะจ๊ะเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับลมดำมาด้วยนะคะสำหรับไฟท้ายของเราคันนี้นะจ๊ะ ก็จะนี่เลยโลโก้ฟอร์ดใหญ่ ๆ เลยตรงนี้ท้ายฝาท้ายเรา นะ
อืม
อันนี้ก็ครอบดำมาให้เรียบร้อยนะคะตรงมือจับตรงฝาท้ายนะคะ
ครับ ก็เป็นพลาสติกนะครับผมนะ
บอกแล้วคันนี้จัดเต็มมาอย่างแน่นอน นี่ข้างบนไม่พอ เราใส่ราวหลังคาแต่งมาให้ด้วย
อืม
นะ แต่เป็นแบบแบบติดตัวนี้ไม่ใช่ตัวเจาะนะคะแต่งเพื่อความสวยงามนะ
ครับ ครับ ฝาครอบน้ำมันก็อีกเจ๊
ใช่ อันนี้ก็ครอบมาให้แล้ว
ฝาถังน้ำมัน ก็เป็นพลาสติกนะฮะ คือสวยงามอ่ะผมดูผมเห็นผมแบบผมยังเอารถผมมาเปลี่ยนเอาเลยอ่ะ สวยงามนะฮะต้องรีบๆนะครับออกรถแค่ห้าบาทนะครับ
<laughs> นะคะ ใช
อย่างที่เห็น่นะครับรถปีสองพันสิบเก้ารถสองปี ยังไม่ถึงสองปีด้วยซ้ำเจ๊
ค่ะ
เนี่ย ปีกับอีก
เนี่ย
เก้าเดือน
ใช่
อ่ะนะครับ
สภาพแบบยังใหม่ๆอยู่เลยสำหรับคันนี้นะคะอ่ะพามาดูภายในกันบ้าง บอกไว้ก่อน
ว่า
ใครไม่รีบจองอ่ะ ไม่ทันแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะฟอร์ดมาไวไปไวแน่นอนจ้า
อย่าลืมว่ามือหนึ่งเกือบแปดแสนนะครับคันนี้นะ
ใช่
ตัวสูงเป็นแคป แต่ว่าเราไม่ขายเราขายแค่ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับคันนี้
จ้ะ
เอาเงินมาออกห้าบาท เช็คดูประวัติผ่านเอาไปเลยเอาไปขี่ได้เลยคันนี้แล้วก็ราคาผ่อนนะครับเพียงเดือนละ
แน่นอน
เก้าพันสามร้อยเก้าสิบหก บาท
จ้ะหรือตกตกวันละสามร้อยนิดๆอ่ะ
นะครับ เฉลี่ย เฉลี่ยแล้วตกวันละสามร้อยนิดๆเองเท่านั้นนะครับ
อ่ะฮะ นะคะ อ้าวมาดูข้างในกันบ้างคันนี้นะจ๊ะเป็นเกียร์ธรรมดา
อ่ะ
แบบหกสปีดนะคะก็เครื่องเล่นภายในนะคะก็ดูดีมากนี่นะคะก็ ใช้ได้นะคะแต่ ตัวนี้ เป็นวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้
ครับ
นะจ๊ะสามารถ
โอ้โหเจ๊มีปุ่มกดมีกดตัวเลขด้วยอ่ะ
ปุ่ม ปุ่มเยอะแยะมากมายนะคะนี่รับสายได้นี่
อ่ะ พวงมาลัยแบบมันตีด้วยนะครับท่านผู้ชมดูสิ
พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะจ๊ะรับสายวางสายเพิ่มลดเสียงอะไรได้ปรับ
โอ้โห เออ
หน้าจอได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะสำหรับคันนี้นะมีช่องต่อ power outlet ให้ช่องต่อยูเอสบีให้ใช่
มีสองช่องด้วยเจ๊ เนี่ยอยู่แคบก็มีให้อันตัวหนึ่งเนี่ยอยู่เนี่ย
นี่ แอร์
โคตรเท่
แอร์ปรับมือนะคะคันนี้นะจ๊ะแล้วก็แผงบังแดดของเรานี่มีมาให้พร้อมเลยยังไม่ถอดไอ้นี่ที่หุ้มเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นที่ไว้แว่นนะคะนี่มีไฟเปิดปิดนี่
ครับ มี เออ ครับ
ได้ปกตินะจ๊ะตรงนี้มี ที่ไว้อะไรนะที่วางแก้วน้ำ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่ของ
อืม
นี่นะคะกว้างขวางมากนะจ๊ะสำหรับคันนี้นะ
ต้องบอกด้วยว่าเจ๊ว่า
ค่ะ
อ่าสำหรับอุปกรณ์แต่งทั้งทุกอย่างเนี่ยถ้าออกรถเป็นลูกค้าสมชายเท่านั้นนะฮะ
ค่ะ
ท่านจะได้อย่างที่บอกมานี่นะฮะที่เรารีวิววันนี้ด้วยนะฮะ
ใช่ แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้กระจกนะคะเป็นแบบกระจกมองข้างนะคะสามารถปรับ ปรับไฟฟ้านะคะแต่ยังไม่พับไฟฟ้านะสำหรับรุ่นนี้นะคะ
ครับ อ่า
แล้วก็ที่เปิด ที่เปิดไฟหน้าของเราจะไม่เหมือนแบบ บางรุ่น บางรุ่นจะเปิดที่ก้าน
อยู่ที่ข้างอยู่ที่ก้าน
อ่า
อันนี้จะหมุน
คันนี้หมุน
อยู่ใต้พวงมาลัย
ใช่นะคะทอฟฟี่ไปเปิด
นะครับฝั่งขวาใต้พวงมาลัย
ทอฟฟี่ไปเปิดให้ดู
ให้ผมไปเปิดเหรอ
ได้ไหม นี่ตรงนี้นะคะก็จะเปิด เปิดไฟ
อ่า
นี่ของเรานะจ๊ะ
โอ้โห
อันนี้ก็จะเป็นพับกระจก
เยี่ยมมาก
ไอ้นี่กระจกนะ
โอเค
ปรับกระจกมองข้างนะ
อ้าว
ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคันนี้นะจ๊ะ
เราไปดู อยากแนะนำอีก อยากนำเสนออีกตัวหนึ่ง
อ่ะ ยังไง
ข้างหน้าข้างหน้ากระโปรงหน้าเครื่องยนต์
อ่า คันนี้นะจ๊ะ สมัยใหม่แล้ว เขาไม่ใส่แบบว่าอะไรนะ เขาไม่ใส่เป็นที่ค้ำแบบตรงนี้มาให้เราค้ำแล้ว
อ่ะ ไม่ต้องเอามือมาจับ
ใช่นี่จ้า
ตัวนี้เป็นเป็นยังไงเจ๊
เป็นแบบโช้คนะคะ
อ่ะ
ไฮดรอลิก อ่า โช้ค
ก็คือเอาขึ้นได้เลยเหมือนรถแต่งอ่ะ
ใช่
เนี่ย ไม่ต้องเอามือไปแบบ
นี่ นะคะ
สุดยอด
สะดวกสบายมากคันนี้
อ่ะทำให้ดูใหม่ทำให้ดูใหม่เนี่ยนะฮะก็คือเปิดมา
อ่า เปิดขึ้นเลย
ปึ๊บ
นี่ นี่
อย่างนี้
เท่รุ่นนี้เท่จริงเครื่องยนต์ยังใหม่ๆ
เครื่องยนต์ เครื่องยนต์อ่า
หายห่วงแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะ
ครับ
กับแค่รถแค่สองปีนะคะ
อืม
รีบเลยสำหรับคันนี้ ใครสนใจรีบจับจองเข้ามานะจ๊ะ
ใช่แล้ว
ไม่งั้นไม่ทันแน่นอน ฟอร์ดมาไวไปไว
อย่างที่เขาบอกนะครับว่า
นะ
รถไม่ดีที่นี่เราไม่ขายนะครับสมชายคาร์เซ็นเตอร์
จ้า นะ
ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจหรืออยากจะโทรมาสอบถามก่อนได้
ค่ะ
อ่ารถเรามีหลายหลากหลายรุ่นกันเลยทีเดียวนะครับกับเต็นท์รถของเราไม่ว่าจะเป็นสาขาอรัญหรือว่าสาขาชลบุรีนะครับ
ใช่แล้วค่ะ <laughs>
เบอร์โทรโชว์รูมนะครับ
ค่ะ
ศูนย์ เก้า เจ็ด
อ่ะ
สี่ สอง สาม หกห้าห้าหก
หกห้าห้าหก นะ
นะฮะ
นะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน
ฝากไว้ด้วย
กดไลค์ กดแชร์ ไปด้วยแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ
เท่านั้นยังไม่พอเรายังมีของแถมของฟรีอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นค่าจัดไฟแนนซ์ค่าโอน
อ่ะ ใช่ ค่าโอน
นะฮะภาษีพรบกล้องหน้ารถหรือว่าจะเป็นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเปลี่ยนถ่ายของเหลวต่างๆก่อนที่จะส่งรถ
ใช่ อ่ะ อ่ะ ให้น้ำมันเต็มถังไปเลย
ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอย่างนี้ไปเมื่อกี้มาไปไปเพิ่งไปเมื่อกี้ไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรี
ค่ะ ไปเซ็นไฟแนนซ์อ่า ใช่
ท่านไม่สะดวกมาเซ็นถึงที่เราไปเซ็นให้ถึงที่ของท่านเอง
ใช่ นะคะ
อ่าหรือว่าจะเป็นอ่าบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน
รถผ่านแล้ว อ่า รถผ่านแล้วเราไปส่งรถให้ถึงบ้านเลยก็ได้
อ่า
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่
จ้ะ
ชั่วโมง หนึ่ง ปีเต็ม
แน่นอนนะคะ
นะครับมีที่นี่สมชายคาร์เซ็นเตอร์
ค่ะ
นะครับฝากไว้ด้วยสำหรับเพจ Facebook นะครับกับรถมือสองสมชายคาร์เซ็นเตอร์ชลบุรีหรือว่าจะเป็นทางช่อง
ค่ะ
YouTube
ใช่
รถมือสอง
รถมือสองสมชายค่ะ เซ็นเตอร์อรัญแล้วกันนะคะ
นะครับฝากเข้าไปกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อที่จะไม่พลาด
จ้ะ หรืออีกหนึ่งช่องทางเราก็มีนะ TikTok TikTok ก็มี
อะไรเอ่ย อ๋อใน TikTok พิมพ์คำว่ายังไงเจ๊
อ่า อะไรนะ รถมือสองสมชายคาร์เซ็นเตอร์นะคะ
อ่าฝากเข้าไปดูใน TikTok ด้วยจะได้ความฮา
เจอแน่นอน จ้ะ
ได้รู้อ่าราคารถราคาผ่อนได้รู้โปรโมชั่่นต่างๆเกี่ยวกับทาง
ใช ทางโชว์รูม
ร้านของเรา
อ่า โชว์รูมของเรานะ
ทางโชว์รูมของเราอัปเดตอะไรบ้างจะได้ติดตามทุกๆช่องทาง
ค่ะ
วันนี้พวกเราสองท่านเอ้ยสองคนสิ
สองคน <laughs>
เรียกตัวเองท่านวันนี้พวกเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้า
จ้า
เราจะพาไปดูรถคันไหนหรือว่าอยากให้เราดูรถคันไหนฝากคอมเมนต์มาด้วยแล้วกัน
ดูคันไหน อือฮึ จ้ะ
นะครับผมวันนี้ผมทอฟฟี่พระมันกัง
แล้วก็ดูอังเด็กซีดค่ะ
ทีมงานมั่วหน้าดางวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รีบมาจอง
มานะ มานะห้าบาทเนี่ย
รีบมาเอาคันนี้มาเอา มาเอา มาเอา
มาออกห้าบาท ห้าบาทเอาไปเลย